ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวสุวพัฒน์เกษมสุขนะคะผู้อำนวยการสถานศึกษาค่ะโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์วังชมภูวิทยาคมค่ะโรงเรียนอบจ.เพชรบูรณ์นะคะสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เป็นโรงเรียนทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1จนกระทั่งถึงปีที่6ค่ะ
ทางโรงเรียนต้องการให้โปรแกรม SISA เข้ามาช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็คือใช้สื่อเทคโนโลยีอยู่ แต่ว่าก็คงจะไม่เพียงพอกับความต้องการที่เราต้องการให้คุณครูได้เข้าถึงข้อมูลต่างๆของนักเรียนง่ายขึ้นแล้วก็ข้อมูลของผู้ปกครองโดยเฉพาะในส่วนของการเป็นผู้บริหารเนี่ยก็คือต้องการข้อมูลที่เป็นทั้งข้อมูลของคุณครูเป็นทั้งข้อมูลของผู้ปกครองแล้วก็เป็นทั้งข้อมูลของนักเรียนด้วยค่ะก็คืออยากให้ผู้บริหารเนี่ยคือเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้รวมทั้งคุณครูก็เข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ด้วย ในส่วนที่จะเอาไปใช้เพื่อช่วยเหลือนักเรียนได้ค่ะ
แล้วแบบนี้ทางโรงเรียนหรือทางผอ.ได้รู้จักโปรแกรม SISA ผ่านช่องทางไหนคะ
โปรแกรม SISA ก็เป็นการประชุมร่วมกันนะคะที่ทั้งโรงเรียนเพื่อที่จะหาข้อมูลว่าจะมีบริษัทไหนที่ตอบสนองความต้องการของคุณครูในโรงเรียนได้ก็คือเป็นข้อมูลที่พูดไปเมื่อสักครู่ที่จะเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ตลอดเวลาไม่มีข้อจำกัด
แล้วบรรยากาศการอบรมโปรแกรม SISA กับทางบุคลากรคุณครูเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็คือคุณครูเนี่ยคือทราบแล้วว่า โครงการ Thailand 4.0 เนี่ยก็คือเป็นการรับข้อมูลของผู้ปกครองของนักเรียนหรือว่าผลการเรียน ของนักเรียนคือผ่านระบบทีนี้เนี่ยคุณครูก็มีความตื่นตัวในเรื่องของการที่จะใช้โปรแกรมค่ะเหล่านี้แล้วก็รู้ว่าจะต้องนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการอบรมค่ะ
ค่ะก็จากที่ได้สัมผัสการอบรมกับคุณครูมาคุณครูก็น่ารักให้ความร่วมมือจริงๆค่ะ
ค่ะ
และแบบนี้ถ้าผอ.มีโอกาสผอ.อยากจะประชาสัมพันธ์หรือแนะนำโปรแกรม SISA ให้กับทางโรงเรียนหรือว่าผู้ที่สนใจอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
คือโปรแกรม SISA เนี่ยค่อนข้างจะตอบสนองต่อความต้องการของโรงเรียนก็คิดว่าโรงเรียนอื่นๆเนี่ยก็คือคงจะไม่แตกต่างกันเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะมีเพิ่มเติมมาอย่างไรเนี่ยก็คือทาง SISA เนี่ยก็คือสามารถที่จะเข้ามาช่วย support ในส่วนที่เป็นความต้องการที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากโปรแกรมที่กำหนดมาแล้วก็มีการ support เพิ่มเติมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบริการที่ดีค่ะ
ค่ะขอขอบคุณผอ.มากนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุนันท์นงมงคลนะคะครูผู้ช่วยโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์วังชมภูวิทยาคมค่ะแล้วก็วันนี้นะคะได้มีโอกาสนะคะมาอบรมโปรแกรม SISA Smart นะคะเกี่ยวกับพฤติกรรมนักเรียนนะคะก็วันนี้นะคะรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มารับความรู้เกี่ยวกับระบบโปรแกรมนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ช่วยคุณครูฝ่ายกิจการนักเรียนได้มากเลยทีเดียวค่ะก็คือการเช็คการมาโรงเรียนการเข้าเรียนการโดดเรียนของนักเรียนนะคะโดยที่คุณครูฝ่ายกิจการนักเรียนไม่ต้องเสียเวลาไปตามเช็คแต่ละที่แต่ละห้องหรือตามด้านนอกโรงเรียนค่ะก็ถือว่าเป็นการลดภาระงานของคุณครูฝ่ายกิจการนักเรียนเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะค่ะก็สำหรับ วิทยากรนะคะที่มาให้ความรู้ตลอด3วันนะคะคือเป็นกันเองมากค่ะแล้วก็ให้ความรู้เต็มที่มากส่วนคุณครูที่อบรมวันนี้ก็ทุกคนตั้งใจแล้วก็จะรับการอบรมในครั้งนี้นะคะไปใช้ให้กับโรงเรียนให้มีประโยชน์ที่สุดค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะคะที่มาอบรมให้กับ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์วังชมภูวิทยาคมในวันนี้นะคะค่ะก็ขอฝากโปรแกรม SISA Smart นี้ให้กับโรงเรียนอื่นๆนะคะที่มีความสนใจนะคะถือว่าเป็นโปรแกรมที่ work และก็เยี่ยมสุดๆไปเลยค่ะขอขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางพัชรีคงวุฒินะคะ เป็นครูหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ สอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับความรู้สึกนะคะ รู้สึกดีมากเลยนะคะ วันแรกตอนแรกที่จะมาอบรมก็รู้สึกแบบเอ๊ะจะได้ไหมนี่อะไรเงี้ย แต่พออบรมแล้วรู้สึกว่ามันเราทำได้นะคะ แล้วเป็นโปรแกรมที่ง่ายกับการนำไปใช้มากเลยนะคะทำให้มีความรู้สึกว่าเทคโนโลยีมันก็ช่วยเราได้เยอะนะคะ และโปรแกรมนี้ก็ใช้ง่ายค่ะ แล้วก็วิทยากรอะไรก็ให้ความรู้ที่ชัดเจนนะคะ อย่างเราก็จะไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยีนะคะ แต่พอได้ลองมาอบรมลองทำดู ก็ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันง่ายขึ้นนะคะ สามารถนำไปใช้ได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายสัญญาวงจันทร์นะครับเป็นตำแหน่งหัวหน้าหมวดสาระนะครับกลุ่มสังคมศาสนาและวัฒนธรรมนะครับก็วันนี้เราตัวของผมเองนะครับก็ได้มาอบรมนะครับเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะครับ SISA นะครับก็เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการรูปแบบของการข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับกับ ในบุคลากรของโรงเรียนนะครับย่อมเป็นแอปพลิเคชันที่โอเคนะครับในยุคสมัยนี้นะครับเนื่องจากว่าบุคลากรครูและนักเรียนนะครับจะต้องเชื่อมโยงเข้าหากันนะครับตามในยุคของ Thailand 4.0 นะครับในการพัฒนารูปแบบนะครับแล้วก็ก้าวขั้นไปถึงในกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับรวมไปถึงผู้ปกครองด้วยนะครับฉะนั้นในรูปแบบของแอปนี้นะครับเป็นแอปที่เชื่อมต่อระหว่างครูนักเรียนนะครับและผู้ปกครองรวมไปถึงบุคลากรในโรงเรียนนะครับเป็นแอปที่โอเคในเรื่องของการปรับใช้นะครับให้ทันกับยุคสมัยนะครับสิ่งที่ตัวข้าพเจ้านี้นะครับมาอบรมนะครับก็ จะนำความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องของการอบรมแอปนี้นะครับไปพัฒนาให้ในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับในรูปแบบของการทำงานนะครับให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับครับผมก็ขอขอบคุณในทางวิทยากรนะครับที่ให้ความรู้ในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในแอปพลิเคชันนี้นะครับครับขอบคุณมากครับ